สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความรักนะที่กำลังจะเข้ามาทักทายนะคะ ชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นความรักในรูปแบบไหนนะ เรามาดูกันเลยนะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานนะคะ ของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ มีไพ่ The High Priestess นะคะ 5 ถ้วยนะคะ Mother of Air แล้วก็Ten of Fire นะคะ มีไพ่ 10 ไม้เท้านะขึ้นมานะคะ โอ้ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะ มันว่าความรู้สึกของคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ อาจจะไม่ได้แบบโฟกัสที่เรื่องราวของความรักมาก เพราะว่ามีอะไรต้องทำเยอะ การงานหนักหน่วงมากๆนะคะ หลายคนมีหลายงานด้วยที่ต้องรับผิดชอบ หรือว่ามีเรื่องราวในชีวิตหลายๆประเด็นที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ทั้งในเรื่องส่วนตัวเรื่องที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันว่ามีสิ่งที่ทำให้คุณมีความเครียดนะคะ มีความหนักหน่วงในระดับหนึ่งเนาะ มีไพ่ High Priestess ขึ้นมาด้วยนะคะ เห็นถึงการที่แบบมันเหมือนเป็นพลังงานการที่ความรู้สึกของคุณอะบางครั้งก็อาจจะเหมือนอยากมีความรักก็ได้ บางครั้งอาจจะไม่อยากมีอะไรแบบนี้มันยังไม่ได้เสถียรมากมาย เรารู้สึกว่าเรายังจมอยู่กับเรื่องราวบางเรื่องบางอย่างในอดีต หรือสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความผิดหวัง มีอะไรที่เรายังก้าวข้ามผ่านเป็นณจุดนั้นไม่ได้อะนะคะ มีไพ่ Maiden of Air ขึ้นมาด้วยนะคะ มนว่าจริงๆแล้วตัวคุณรู้ว่าปัญหาอุปสรรคคืออะไร และพยายามที่จะมุ่งหน้าแก้ไขอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีความรักในรูปแบบไหนเข้ามาทักทายคุณนะคะ ชาวธาตุไฟคะ ขอดูพลังงานความรักที่จะเข้ามาหาคุณหน่อยนะคะ มีไพ่ The Moon จ้า อะไรจ้า โอ้ 10 ถ้วยมาเลยนะ 10 เหรียญ Awakening นะคะ แล้วก็มีไพ่ Adelita of Earth นะคะ ขึ้นมาเนาะ พลังงานความรักนะที่จะเข้ามาทักทายคุณนะคะ มันเห็นถึงพลังงานดีๆหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะ คือเรารู้สึกว่าตัวคุณอาจจะมันเป็นความรักในรูปแบบที่เติมเต็มความสุข เติมเต็มความมั่นคง เติมเต็มอะไรหลายอย่างมากๆนะคะ ทั้ง 10 เหรียญ 10 ถ้วยเนี่ย คือให้คะแนนเต็ม 10 เลยนะ สิ่งที่มันอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะเพอร์เฟกต์อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ ความรักที่จะเข้ามาเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้น มันรู้สึกว่ามันต้องท้าทายกับความที่เป็นตัวคุณนะคะ ความวิตกกังวลในตัวเราว่าเราเชื่อมั่นไหมว่าเราจะสามารถมีความรักที่ดีหรือมีความรักในแบบที่เราคาดหวังได้จริงๆ คือทั้ง 10 เหรียญ 10 ถ้วยเนี่ยบอกเลยว่ายังไงมันก็เต็มอ่ะ ยังไงมันก็สุข ยังไงมันก็มีความผูกพัน มีในเรื่องของการเติมเต็มกันหลายๆอย่าง และเวลามาจูนมาปรับกันเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดี หรือมันมีอะไรที่เติมเต็มซึ่งกันและกันได้นะคะ ต่อยอดความมั่นคงด้วย เหมือนว่าพลังงานมันค่อนข้างดีเลยนะ แต่ก็รู้สึกว่าตัวคุณอาจจะมีความวิตกกังวลบ้างนะคะ รู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะคาดหวังกับความรักความสัมพันธ์ที่มันจะดีขนาดนี้ได้เลยเหรอ อะไรแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมนะคะ ว่าจะเป็นยังไง หลังจากนี้จะมีการ take action อะไรนะคะ มาถึงชาวธาตุไฟบ้างกับความรักที่จะเข้ามาทักทายนี้นะคะ 9 ดาบนะจ๊ะ 1 เหรียญ Page of Cups นะคะ 2 ถ้วย แล้วก็มีไพ่4ดาบนะคะ มนว่าก็มีเกณฑ์ในการเริ่มต้นสิคะ มีการฟื้นฟู มีการ healing เยียวยาจากอะไรที่เป็นความวิตกกังวล จากอะไรที่เป็นความรู้สึกว่ามัน ไม่สามารถที่จะ เรียกว่าแก้ไขได้อะ มนว่ามันผ่านการฟื้นฟูแล้วคุณแข็งแรงขึ้น คุณจะนิ่งมากขึ้น การ take action หลังจากนี้มันจะเป็นในการพูดคุยเกี่ยวกับโอกาสทางความรักที่จะเข้ามา แล้วมันมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นนะคะ ทำความรู้จักกันมากขึ้น เริ่มต้นที่จะเรียนรู้ปลูกต้นรัก หรือว่ามีอะไรที่มันแบบ เชื่อมต่อถึงกันได้มากขึ้นนะคะ มนว่ามันมีการคลิกกันในส่วนตรงนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงอีกนะคะ ขอดูเพิ่มเติมเลย มาดูกัน จะมีการ take action อะไรถึงชาวธาตุไฟอีกคะ มีไพ่3ดาบขึ้นมา 8 ถ้วย Judgment นะคะ Hermit แล้วก็มีไพ่6ดาบขึ้นมานะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสของการที่น่าจะเป็นในเรื่องของ ความเจ็บความช้ำอะไรบางอย่างความเศร้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมนว่าคุณจะปล่อยวางได้มากขึ้น หรือคุณมีสเปซมีพื้นที่ให้กับตัวเองได้เรียนรู้ได้ศึกษาความเป็นตัวเองได้มากขึ้นด้วยนะคะ คือมนรู้สึกว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่ณตอนนี้ค่ะ คุณจะเดินออกแล้วคุณจะ move on ไปข้างหน้าได้แบบสวยงามมากขึ้นนะ คือมันมีในเรื่องของการฟื้นฟูอะไรบางอย่างด้วยนะคะ มนว่าคุณรู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไร โฟกัสที่เป้าหมายของตัวเองก่อนนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ ความรักที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นในลักษณะของการที่อาจจะเข้ามาทำให้คุณ healing หรือเดินออกจากปัญหาได้ดีขึ้นด้วยก็ได้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรกับความรักครั้งนี้ที่จะเข้ามาเนี่ย Knight of Swords นะจ๊ะ มีไพ่10ถ้วยมาอีกแล้ว ยังไงคะ 2ดาบนะ หลายคนไม่ได้มีช้อยเดียวหรือเปล่า มนว่าเดี๋ยวมีการ planning อะไรบางอย่างร่วมกันค่ะ แล้วก็คนคนนี้เนี่ย มนว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ คนคนนี้เขาจะมาจริงใจกับเราแบบ 100% ไหม อาจจะมาให้ความหวังเราเล่นๆหรือเปล่า อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้ไป คือมันรู้สึกว่าคุณอาจจะมีช้อย มีทางเดิน มีทางเดิน มีตัวเลือก มีโอกาสที่คุณจะต้องตัดสินใจค่ะ อาจจะไม่ได้แค่ช้อยนี้ช้อยเดียวว่าคนนี้คนเดียวอะนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้นะ น่าจะต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ มองว่าก็ยังมีพลังงานดีๆ ที่ขึ้นมาอยู่ มีการ planning นะคะ มีคนที่สามารถจะเป็น partner นะคะ ไปร่วมกันกับคุณได้ด้วยนะ ต้องเลือกดีๆนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ชาวธาตุไฟ มีไพ่ Transformation ค่ะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะ 4 ดาบ 8 ถ้วยนะคะ มนว่าคุณน่ะอยู่ในจุดที่ได้ move ไปข้างหน้า อยู่ในจุดที่ดีขึ้นยังไงก็เคลียร์กับปัญหาที่ผ่านมา แล้วก็มีสติ มีความนิ่งมากขึ้น มีสมาธิ มีการ เรียกว่าปล่อยวางกับอะไรหลายอย่าง แล้วก็ healing อะไรได้ดีขึ้นนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่คุณก็เดินออกเท่านั้นเอง แล้วก็ move ไปข้างหน้า เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ เรารู้สึกว่าณตอนนี้ถ้ารู้สึกว่าอะไรมันยังไม่เข้าร่องเข้ารอยเนี่ย มันก็จะดีมากขึ้นกว่าในตอนนี้นะคะ มันเป็นการ move on ไปข้างหน้าไปสู่จุดที่เรามีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมานะ มา เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีนะคะ ว่าใครที่จะเข้ามาบ้างนะ มีโอกาสเป็นชาวตุล ชาวกันนะคะ ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีเมษ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ